Christ our Lord, all praise is yours. Christ our Lord, all praise is yours. We will face this world and break the silence. We will sing your song where justice lies.
ขอเชิญทุกท่าน พบกับพิธีเปิด ค่าย Hope Revival สองพันสิบสี่ ของคนความหวัง สงครามฝ่ายวิญญาณเกิดขึ้นทุกหนแห่ง ในยามที่คริสเตียนตั้งใจจะถวายตัวเพื่ออาณาจักรของพระเจ้า หลายครั้งในการต่อสู้นั้น นำมาซึ่งชัยชนะและพระพรต่ออาณาจักรและตนเอง แต่อีกหลายครั้งที่เราพลาดและล้มลงในความดื้อดึงของตนเอง โดยที่ไม่ได้ฟังเสียงพระเจ้า ทำให้เราเพลี่ยงพล้ำและพ่ายแพ้ต่อสงครามในจิตใจของเรา เสียงประชาคำครวญร่ำร้องร่ำร้องวิงวอนน้อมรับผู้ช่วยผู้ใด ผู้ใด
จากหัวใจเราบอกพระเจ้าประเสริฐ
This is the time.
สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวความหวังทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บรรยากาศของค่ายความหวังฟื้นฟูนะคะ ในบรรยากาศของวันแรกนะคะ มีความรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากๆเลยนะคะ และหวังว่าวันพรุ่งนี้เช้านะคะ พี่น้องจะตื่นแต่เช้าเพื่อมาเฝ้าเดี่ยวเอเมนไหมคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ
Will somebody lift up a shout? Today I feel like dancing. Your love is erasing. These chains have been shattered today. Hey! Let freedom ring. Dance liberally. I don't care. Give you everything. Sing it out. Today no one can stop us. We're ready. We're fighting to take back what is yours today. Let freedom ring. Dance liberally. And I don't care. Give you everything. Let freedom ring. Dance liberally. And I don't care. Give you everything. Sing it out.
ซี่ล้อจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มียางรถยนต์ ถ้าไม่มีวงล้อรถยนต์ วงล้อรถยนต์นั้นสะท้อนสุภนิมิตคริสตจักร สะท้อน supervision สะท้อนน้ำพระทัยของพระเจ้า ดังนั้นเองคริสตจักรที่ใหญ่ไม่พอครับจะต้องมี vision จะต้องมีสุภนิมิตจะต้องมีวิสัยทัศน์ ถ้าหากคริสตจักรไม่มีวิสัยทัศน์ต่อให้เรามีซี่ล้อเชื่อมกับสถาบันต่างๆหน่วยงานต่างๆในสังคมสุดท้ายเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงก็ได้เลย เพราะคริสตจักรไม่มีสุภนิมิตที่จะเปลี่ยนสุดท้ายแทนที่เราจะเปลี่ยนโลกโลกมันเปลี่ยนเราอะ
与神相遇。
ข้าพเจ้าไม่เพียงแต่อยากให้ท่านได้ยินคำพยานของข้าพเจ้าแต่อยากให้ท่านเองก็มีประสบการณ์เหมือนอย่างข้าพเจ้าเหมือนกันว่าพบพระเยซูตัวต่อตัว
哈利路亚！
ฮาเลลูยา
对你身边的不要怕，耶稣爱你，他能改变你的生命。
บอกข้างๆบอกคนข้างๆว่าไม่ต้องกลัวพระเยซูรักท่านพระองค์จะทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน
哈利路亚！
ฮาเลลูยา
เราทรงเรียกเรามาอยู่ ร่วมกัน มีความหวังและความสัญญา และไม่เคยโอ้อวด เพียงแต่เราวางใจ สู่เป้าหมาย ที่เราทรงมอบให้ จงมือ แต่พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ร่วมกัน ด้วยใจที่สู้ไม่ย่อท้อ ก้าวไปยังไร้ขีดจำกัด ขอยืนหยัด จะรับใช้ พระองค์ ในความทุกข์ยาก วิญญาณข้ารอ ข้าไม่หันกลับ ตัวข้าเป็นไทยด้วยกันพระคริสต์เพียงพอแก่ข้าพระ คริสต์เพียงพอแก่ข้า พระ คริ เพียงพอแก่ข้า ทั้งหมดที่ต้องการในพระองค์ ทั้งหมดที่ต้องการ Christ is my reward and all of my devotion. Now there's nothing in this world that could ever satisfy. Through every trial, my soul will sing, no turning back. I've been set free. Christ is enough for me. Christ is enough for me. Everything I need is in you.
พี่น้องที่รักครับในปีข้างหน้านี้ เราได้ธีมมาจากพระเจ้าต่อยอดจาก Beyond ปีข้างหน้านั้นธีมของเราหัวข้อของเราก็คือ Beyond Plus ครับ
Christ is my reward and all of my devotion. Now there's no
ความหวังไม่หยุดยั้งเราเป็นน้ำรักไทย ฟื้นฟูประเทศไทยให้กลับใจกันทั่วแผ่นดิน พระนิเวศแห่งความฝันเธอกับฉันช่วยกันเป็นจริง ปกติคือทุกสิ่งจะทรงนำพาเราไป สู่ความ วิชา เราจะไปด้วยกัน
สวัสดีครับพี่น้องชาวค่ายที่รักครับ วันนี้เรามาค่ายด้วยกันวันนี้เป็นวันที่สอง ขอบคุณพระเจ้าในค่ำคืนที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้เรื่องการที่เรามีชีวิตเพื่ออาณาจักร เป็นคำเทศนาที่สุดยอดนะครับมีคำพยานและมีพิธีเปิด ที่อลังการอย่างยิ่งใหญ่ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มาค่ายในครั้งนี้ผมหวังว่าพี่น้องชาวค่ายทุกท่านโดยเฉพาะพี่น้องโคราช ที่จะได้รับพระพรจากพระเจ้าผ่านค่ายครั้งนี้กลับไปและจะมีหัวใจเพื่อคนอื่นมากยิ่งขึ้นและจะมีหัวใจที่จะรับใช้พระเจ้ามากยิ่งขึ้นเพื่อคริสตจักรของเราจะเคลื่อนที่ไปตามนิมิตและภาระใจสู่พระนิมิตของคริสตจักรของเราถึงปี สองพันยี่สิบ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องชาวค่ายทุกคนนะครับสำหรับค่ายในครั้งนี้พระเจ้าอวยพรครับ
ขอพระเจ้าอวยพรโคราชนะครับอาจารย์เสรีแล้วก็พี่น้องรวมทั้งอำเภอบ้านเหลื่อมและอำเภออื่นขอให้เกิดผลมากให้จำเริญขึ้นให้ทะลุร้อยในตัวอำเภอใดอำเภอหนึ่งและตัวจังหวัดด้วยขอพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยเอเมน
I have decided to follow Jesus, no turning back, no turning back. I have decided to follow Jesus, no turning back, no turning.
ขอบคุณที่มาค่ายครับพบกันปีหน้า ค่ายเราสุขครับขอเดินทางโดยสวัสดิภาพผ่านการสอบไม่ได้เอเอเบ ขอบคุณครับ